สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำเช้านะคะ วันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้แอดให้รูดหกนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวหกเก้านะคะ หุ้นดาวโจนส์รูดหกเจาะหกเก้านะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ